ในนครสาวัตถีอันรุ่งเรือง ไม่มีใครไม่รู้จักมหาเศรษฐีนามว่าสุทัตตะ แต่ผู้คนกลับเรียกขานเขาในนามอนาถบิณฑิกะ ซึ่งแปลว่า ผู้มีก้อนข้าวเพื่อคนอนาถา เพราะเขามักจะตั้งศาลาให้ทานแก่คนยากไร้และคนกำพร้าอยู่เป็นนิจ ทรัพย์สมบัติของเขานั้นมหาศาล แต่หัวใจของเขานั้นกว้างขวางยิ่งกว่าทรัพย์สินเหล่านั้นหลายเท่าตัว จุดเปลี่ยนครั้งใหญ่เกิดขึ้นเมื่อเขามีโอกาสไปทำธุระที่กรุงราชคฤห์ณบ้านของพี่เขย เขาพบเห็นความผิดปกติที่เกิดขึ้นในบ้านที่เคยเงียบสงบ คนรับใช้ต่างวิ่งวุ่นจัดเตรียมภัตตาหารอย่างประณีต ราวกับจะมีงานเลี้ยงต้อนรับพระราชา เมื่อเขาสอบถามด้วยความสงสัย พี่เขยได้ตอบกลับมาด้วยคำที่สั่นสะเทือนไปถึงจิตวิญญาณของเขาว่า สุทัตตะเอ๋ย เรามิได้เตรียมงานรับพระราชาหรืออำมาตย์ที่ไหน แต่เรากำลังเตรียมงานเพื่อต้อนรับพระพุทธเจ้า ผู้ทรงอุบัติขึ้นแล้วในโลก เพียงคำว่าพระพุทธเจ้าหลุดออกมา อนาถบิณฑิกะถึงกับขนลุกซ่านไปทั่วสรรพางกาย เขาถามซ้ำถึง3 ครั้งด้วยความอัศจรรย์ใจ จนในคืนนั้นเขาไม่อาจข่มตาหลับได้ ความปรารถนาที่จะเข้าเฝ้าพระองค์นั้นรุนแรงจนทำให้เขาลุกขึ้นเดินออกไปที่ป่าสีตะวันตั้งแต่มืดค่ำจนได้พบกับพระพุทธองค์ และบรรลุเป็นพระโสดาบันในเช้ามืดวันนั้นเอง ตอนที่2การเจรจาที่ดินที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ ด้วยศรัทธาที่เต็มเปี่ยม อนาถบิณฑิกะปรารถนาจะสร้างวัดถวายพระพุทธเจ้าที่เมืองสาวัตถี เขาเที่ยวหาที่ดินที่สงบเงียบแต่ไม่ไกลจากชุมชน จนมาถูกใจสวนของเจ้าชายเชษฐ์แต่เจ้าชายเชษฐ์ไม่อยากขายสวนนี้ จึงแกล้งโกงราคาด้วยเงื่อนไขที่คิดว่าไม่มีใครในโลกจะทำได้ ท่านเศรษฐี ถ้าหากท่านต้องการสวนนี้จริง ท่านต้องนำเหรียญทองคำมาปูเรียนชิดติดกันให้เต็มพื้นที่สวน อย่าให้เหลือแม้แต่ช่องว่าง นั่นคือราคาของที่ดินแห่งนี้ แทนที่จะท้อถอยอนาถบิณฑิกะ กลับสั่งให้คนใช้ขนเกวียนบรรทุกเหรียญทองมหาศาลออกมาปูลงบนพื้นดินทีละแผ่น ทีละแผ่น เสียงเหรียญทองกระทบกันดังกรุ้งกริ้งไปทั่วป่า เจ้าชายเชษฐ์ยืนมองด้วยความตกตะลึง เมื่อเห็นว่าเหรียญทองใกล้จะเต็มสวน ท่านเศรษฐีสั่งให้คนไปขนทองจากคลังที่เหลือออกมาอีก เพื่อปูในส่วนที่เหลือ ความมุ่งมั่นที่ยอมสละแม้แต่ภูเขาเล่ากาแห่งทองทำให้เจ้าชายเชษฐ์ยอมสยบต่อศรัทธา และขอร่วมบุญด้วยการสร้างซุ้มประตูวัด และมอบไม้ในสวนทั้งหมดให้ ผลที่ได้คือวัดเชตวันมหาวิหาร วัดที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ซึ่งพระพุทธเจ้าประทับนานที่สุดถึง 19 พรรษา ตอนที่ 3 วิกฤตทรัพย์จางแต่ใจไม่จาง แต่โชคชะตาของมหาเศรษฐีก็มีบททดสอบ ต่อมาทรัพย์สินที่ฝังไว้ริมฝั่งแม่น้ำถูกน้ำพัดหายไป ลูกหนี้จำนวนมากก็ไม่ยอมคืนเงิน กองเรือสินค้าก็ถูกพายุพัดอับจาง ท่านเศรษฐีที่เคยร่ำรวยถึงขั้นปูทองคำกลับกลายเป็นคนยากจนลงในพริบตา แม้กระทั่งอาหารที่จะถวายพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์ก็เหลือเพียงข้าวปลายเกรียนและน้ำผักดองข้นๆ แต่ท่านเศรษฐีก็ยังคงถวายทานด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มและจิตที่เปี่ยมสุข วันหนึ่ง เทวดามิจฉาทิฏฐิที่อาศัยอยู่บนซุ้มประตูบ้านของท่านเศรษฐี ทนเห็นสภาพท่านไม่ไหว จึงปรากฏตัวออกมาสั่งแกมขู่ว่า ท่านเศรษฐี ดูสภาพท่านตอนนี้สิ ทรัพย์สินหมดไปเพราะการทำบุญเลวไหล ท่านควรเลิกถวายทาน และขับไล่สมณะพวกนี้ออกไปเสีย เพื่อที่ท่านจะได้กลับมามั่งคั่งดังเดิม อนาถบิณฑิกะเมื่อได้ยินดังนั้น แทนที่จะกลัว เขากลับชี้หน้าเทวดานั้นแล้วประกาศก้องว่า เจ้าเทวดาใจบาป เจ้าอาศัยอยู่ในบ้านของข้า แต่กลับกล้ามากล่าววาจาดูหมิ่นพระรัตนตรัย เจ้าจงไสหัวออกจากบ้านของข้าเดี๋ยวนี้ ข้าไม่ต้องการเทวดาที่ไม่มีศรัทธาอยู่ร่วมชายคาเดียวกัน เทวดาตกใจในอานุภาพแห่งศีลและสัตย์ของท่านเศรษฐี จนต้องหนีไปเร่ร่อน และสุดท้ายต้องไปทำภารกิจกู้ทรัพย์สมบัติที่หายไปในมหาสมุทรกลับคืนมาให้ท่านเศรษฐีทั้งหมด เพื่อเป็นการขอขมาและขออยู่ต่อในบ้านหลังนั้น ตอนที่ 4 ปัจฉิมบทและการเดินทางสู่สวรรค์ ในช่วงบั้นปลายชีวิต เมื่อท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีล้มป่วยอย่างหนักลง พระสารีบุตรได้ไปเยี่ยมและแสดงธรรมเรื่องไม่ยึดมั่นถือมั่นในเบญจขันธ์ ท่านเศรษฐีฟังธรรมไปน้ำตาไหลด้วยความปีติ เพราะเป็นธรรมะที่ลึกซึ้งที่ท่านไม่เคยฟังมาก่อน เมื่อถึงแก่กรรม ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีได้ไปอุบัติเป็นเทพบุตรบนสวรรค์ชั้นดุสิต และได้กลับลงมาเฝ้าพระพุทธเจ้าในยามค่ำคืน เพื่อกล่าวสรรเสริญความยิ่งใหญ่ของวัดเชตวันและคุณของพระธรรม คติธรรมปิดท้าย 1. ศรัทธาที่แท้จริงไม่หวั่นไหวต่อสถานะ ไม่ว่ารวยที่สุดหรือจนที่สุด ท่านเศรษฐีไม่เคยหยุดให้ทาน 2. ทรัพย์ที่แท้จริงคือบุญกุศล ทรัพย์ภายนอกอาจถูกน้ำพัดพาไปได้ แต่บุญจากการสร้างวัดเชตวันยังคงส่งผลให้ท่านเป็นสุขตลอดกาล 3. การชนะใจศัตรูด้วยความมั่นคง แม้เจ้าชายเชษหรือเทวดาก็ต้องยอมแพ้ต่อหัวใจที่เด็ดเดี่ยวในทางธรรม